พาคุณผู้ชมนะคะไปตามประเด็นหนี้เสียของสถาบันการเงินในปีนี้นะคะว่าอาจจะทะลุ 540,000 ล้านบาทได้นะคะตามเรื่องนี้กันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะประเด็นเรื่องของปัญหาหนี้ก็จะถือว่ายังคงถูกตอกย้ำอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดค่ะคุณภาสกรหวังวิวัฒน์เจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะได้พูดถึงตัว NPL นะคะหรือว่าหนี้เสียของสถาบันการเงินว่าอาจจะเป็นประเด็นที่กลับมาน่ากังวลใจนะคะโดยเฉพาะในปีนี้ปี 2567 นะคะหลังจากเริ่มมีบรรดาสถาบันการเงินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาส 2แล้วก็ตัวเลขไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่รวมถึงตัวหนี้เสียก็มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะเรื่องนี้นะคะถ้าไปดู NPL ของ 8 ธนาคารนะคะที่ Asia Plus เนี่ยเขาทำการออกบทวิเคราะห์เนี่ยก็จะมี B นะคะหรือว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยา BBL หรือว่าธนาคารกรุงเทพนะคะ KBank หรือธนาคารกสิกรไทย KKP หรือว่าเกียรตินาคินภัทร KTB ก็คือธนาคารกรุงไทย SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ TTB คือทหารไทยธนชาตแล้วก็ Tisco นะคะสิ้นไตรมาส 1 ย้อนไปไตรมาสก่อนหน้าอยู่ที่ 3.6% สำหรับ NPL ค่ะส่วนไตรมาส 2 คาดว่าจะขยับขึ้นมานะคะเป็น 3.7% ขึ้นมาเล็กน้อย 0.1% ตามทิศทางการปล่อยสินเชื่อที่อ่อนแอแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจที่ชะลอด้วยและมองด้วยนะคะว่า NPL น่าจะเป็นขาขึ้นต่อไปอีกสักระยะหนึ่งส่วนณสิ้นปี 2567 ปีนี้นะคะคาดว่า NPL ของธนาคารพาณิชย์มีโอกาสขยับขึ้นไปนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าไตรมาส 1 อยู่ 3.6 ไตรมาส 2 น่าจะอยู่ 3.7 ส่วนสิ้นปีน่าจะไปแตะ 3.8 ค่ะซึ่งตัวเลขนี้คิดเป็นมูลค่าประมาณสัก 540,000 ล้านบาทนะคะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปี 2562 นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิด -19 อยู่ที่ประมาณสัก 3.7% ค่ะภาพรวม NPL ของปีนี้ถามว่าความเสี่ยงมาจากไหนก็มาจากกลุ่มเปราะบางนะคะโดยเฉพาะหนี้ภาคครัวเรือนทั้งกลุ่มสินเชื่อรายย่อยหนี้บ้านสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็ธุรกิจ SME ที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ที่ลดลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวซึ่ง NPL ของธนาคาร 8 แห่งที่เมื่อสักครู่บอกไปเนี่ยนะคะณสิ้นไตรมาส 1 มูลค่าราวๆสัก 510,000 ล้านบาทและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 10,000 ล้านบาทต่อไตรมาสแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าหนี้เสียจะเพิ่มขึ้นนะคะทางด้านของ S Plus บอกว่าไม่น่ากังวลใจเพราะว่าบรรดาสถาบันการเงินบ้านเราภาคธนาคารบ้านเรามีกลไกในการดูแลบริหารจัดการแล้วก็การรับมือนะคะเพื่อให้ NPL นั้นไม่ปรับเพิ่มขึ้นมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นการตั้งสำรองหรือว่าการขาย NPL ออกมาแม้ว่า NPL ในระบบจะเพิ่มขึ้นก็ตามนะคะทีนี้ถามว่าทำไมถึงมีประเด็นนี้เกิดขึ้นคือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะมีรายงานผลประกอบการไตรมาส 2นะคะของธนาคารที่ออกมาแล้วก็คือ Tisco ซึ่งล่าสุด NPL ณสิ้นงวดไตรมาส 2 Tisco เนี่ยอยู่ที่ 2.44% นะคะสูงกว่าที่คาดการไว้แล้วก็กลุ่มแบงค์ทั้งกลุ่มก็น่าจะอยู่ที่ 3.8% อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะยังไม่ได้นับรวม NPL ที่อาจจะเกิดปัญหาจากตัวบริษัทยักษ์ใหญ่หรือว่า Big Corp ที่ผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งถ้าไปดูนะคะ 8 แบงค์เนี่ยมีการตั้งสำรองรวมกันไปแล้วกว่า 230,000 ล้านบาท แต่ว่าทั้งปีนะคะก็คาดว่าตัวเลขไม่ได้เพิ่มจากนี้นะคะน่าจะทรงตัวที่ 230,000 ล้านบาทนี่แหละอย่างไรก็ดีค่ะครึ่งหลังของปีนะคะทำไมถึงมองว่าทรงตัวสำหรับตัวเลข NPL ของ 8 แบงค์นี้นะคะเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นบวกเข้ามาบ้างนะคะกับเศรษฐกิจสัก 2 ประเด็น อย่างแรกก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐนะคะที่เราก็เห็นแล้วว่าผ่านงบประมาณมาเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างกระบวนการการเบิกจ่าย ซึ่งงบก็น่าจะถูกมาใช้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ กับ 2 คือโครงการ Digital Wallet นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามีความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่แล้วก็ทำให้สถานการณ์เหล่านี้เนี่ยไม่ทำให้ตัว NPL พุ่งสูงขึ้นมากจนเกินไป ส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าแบงก์ชาติเองก็มีนโยบายปรับโครงสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยด้วยเช่นกัน ขณะที่ผลประกอบการนะคะที่เดี๋ยวบรรดาสถาบันการเงินจะทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมา ล่าสุดนะคะฝ่ายวิจัยของ Asia Plus เนี่ยเขามองนะคะว่า 8 ธนาคารพาณิชย์ที่มีการทำบทวิเคราะห์เนี่ยงวดไตรมาส 2 เนี่ยนะคะน่าจะมีกำไรสุทธิรวมกันนะคะอยู่ที่ 61,000 ล้านบาทค่ะถามว่าเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรคำตอบคือลดลงนะคะประมาณสัก 2.5% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าแล้วก็ทรงตัวจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่อ่อนตัวนะคะตามภาพรวมการปล่อยสินเชื่อที่ชะลอลงกลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ก็อ่อนแอค่ะเป็นไปตามภาพของเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ไม่ค่อยเท่าเทียมสักเท่าไหร่กดดันต่อพอร์ตลูกหนี้แทบทุกประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือว่ารายย่อยก็ตามโดยถ้าดูกำไรไตรมาส 2 ออกมานะคะถ้าเป็นไปตามคาดค่ะก็จะทำให้กำไรสุทธิช่วงครึ่งแรกของปีของธนาคารพาณิชย์ 8 แห่งอยู่ที่ 120,000 ล้านบาทนี่คือกำไรสุทธิของ 8 แห่งในช่วงครึ่งแรกคือไตรมาส 1 และไตรมาส 2 นะคะตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้น 3.4% แต่อย่างไรก็ตามการเติบโตของแบงค์นะคะแม้หลายคนก็อาจจะตีประเด็นว่าเอ๊ะทำไมสถาบันการเงินแบงค์เองกำไรค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ขยายตัวขึ้นด้วยแต่ถ้าไปดูในมุมมองของนักวิเคราะห์ก็จะบอกว่าความท้าทายหลักก็คือทางข้างหน้าค่ะยังเผชิญกับโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะที่อาจจะโตแค่ประมาณสัก 2-3% ต่อปีสำหรับตัว GDP ก็จะทำให้ตัวเลขนี้อาจจะเผชิญกับความท้าทายอย่างมากทีเดียวในระยะต่อไปนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ